ไม่ ฉันจะสามารถลืมสิ่ง ที่ฉันเห็นได้ไหม ฉันจะมองข้ามสิ่งที่คุณพูดเรื่องอายุของฉันได้ไหม ไม่ ทุกอย่างที่คุณพูดไม่ได้พิสูจน์ว่าคุณกับพันธิ ไม่ได้นอนด้วยกันในคืนนั้นและคุณยังปฏิเสธที่จะไล่เธอออกจากบ้านฉันทนรับมันไม่ได้หรอกนะ และฉันไม่อยากจะทะเลาะกับคุณ หรืออยากเถียงกับคุณ หากให้อภัยคุณ ฉันจะทำร้ายความเคารพในตัวเองของฉัน และหากฉันกลับไปกับคุณ ฉันจะทำผิดกับหลักการของฉัน เพราะงั้นได้โปรดกลับไปเถอะ
รักต่างวัยหัวใจใกล้กัน จันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง